เพื่อนผีมีสองตัวนะ เพื่อนผีมีสองตัวนะ
ปากกัน ไม่โดนอยู่เลย
กัน
คำเตือนคลิปนี้คำหยาบโคตรเยอะยังไงก็ขอให้เด็กทุกคนใช้จักรยานในการรับชมคนที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรรับความแนะนำจากผู้ปกครองนะดีทุกคน
แล้วก็อย่าให้เห็นว่าอะไรพูดตามนะ
มึงตกนรกไอ้
เทอร์โมหนึ่ง
มีตะเกียบไป
โมไปแล้ว เอาล่ะ
ไอ้เหี้ยตอบสนองคนเดียวแก
เดี๋ยว
ซูซานชิปแมน
ซูซานมนุษย์ขี้
สมัครสติ๊กคืออะไร
จุดธูปใส่ตอนที่ผีล่า
ทูบโอ้ยออฟชอบเลยทูบ
หนีผีให้รอดจากการล่า
เดี๋ยวก่อนไอ้มีตะเกียบ3 ขวดคือเหี้ยอะไร
เราไม่ได้เอาทูบมา
จบแล้ว บ้านข้างๆนี่แม่ง ก็น่ากลัวพอกับบ้านแม่งอ่ะ
ใครเอาอะไรใส่หัวมาวะ
กูอ่ะเอาอะไรมาไม่รู้มันห้อยอยู่อ่ะ
มันเป็นกล้องใส่หัว
กล้องใส่หัว
โกโปรไอ้เหี้ย
ไอ้นัทต้องบุกแล้ว
A few moments later.
เก็บกุญแจให้ละ
โอเคไป
ตะโกนฟักจูได้ไหม
เดี๋ยวเดือด เชี่ย
ที่สับไฟอยู่ไหนนะฮะ
ชั้นล่างปะเดินทางชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
เนี่ย
ชั้นล่าง
โอ้
มืดชิบหาย สวิตช์ไฟอยู่ไหนวะ
มึงสร้างบ้านอะไรเนี่ยตลก ใครเป็นคนออกแบบบ้านให้มึงเนี่ยอยากรู้จริงๆ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว เฮ้ย เชี่ยตกใจหันมาเจอคุณแสดงธรรม
ไม่มี
ข้างล่างไม่เจอเลย
นี่ไงทำไมไม่เจอวะนี่ไง ทำไมไม่เจอวะ
อยู่สุดทางโอ้ตลกเกินเนี่ย
นี่คือสวิตช์ไฟอ่ะ
อืม
เชี่ยไม่พูดเลย
เจอแล้ว
นี่ปะแถวนี้เปล่าวะนี่
โรยเกลือนะฮะห้อง
เดี๋ยวนะหรือว่าห้องข้างๆวะเดี๋ยวขอตัว
ห้องข้างๆได้7อ่ะ
ห้องไหมถ้าจิ้มคือห้องนี้ ห้องนี้ร้อนห้อง
ตรงนี้เหรอ
เอาเลยเอาเลย
ซูซานชิปแมนเหรอ
ซูซานมนุษย์ขี้
ซูซานชิปแมนเอ้ยหยิบเหยียบเกลือใส่กูเฉยไปแล้วเจอกันเหยียบเกลือใส่กูเฉยไปแล้วเจอกัน
เฮ้ย กูยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยไต
ไอ้เฮียมึงเหยียบเกลือตรงหน้ากูเลยไอ้สัส
ซูซานบอกก็มาดิน้องๆ
กูแค่เปิดไมค์พูดว่าซูซานอะแม่งเหยียบแผะ
มาตามนัด
Fuck you Susan
อย่าพึ่ง
นี่ก็เดือดใส่ ไอ้เหี้ยทางไหนวะไม่ใช่นี่ลงรถ
ซูซานชิแมน are you here?
Hey talking to me man
หน้าฉาหน้าตึงเลยซูซานชิแมน
talking to me
are you there? Can you talk to us? ไอ้ เมื่อกี้ยังโยนของใส่กูเฉย
เฮ้ย
ปิดไฟใส่เฉยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห
มัม
อะไร
มาเป็นตัวแสกเลยเมื่อกี้เพื่อน
มันมีอะไรสักอย่างโผล่มาเบียดกูเมื่อกี้
มึงคุยกับมันเนี่ยมันก็เลยแบบนี่
ตัวกูเด้งเลย
freezing ป่ะ
ใช่เหรอไม่เห็นนะ
นี่ไง freezing ใช่ใช่
ไหนวะ
เออใช่ใช่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออยู่นี่
อ๋อ แล้วทำไมเราหนังสือไว้ในห้องเอาไปวางหน้าห้อง
เปลี่ยนกล้องก่อน
ในโค้ดออฟ ปิดไฟฉายกันไอ้เหี้ย
ใช่กด orb เปล่า
นั่นปะ
นี่
อะไรมันโยกวะ
กด orb กด orb
กด orb นั่นไง
มีกด off
ไหนไหนไหน
ไม่ขวาเนี่ยมันมีรอย
มันลอยลอยอยู่นะ
เออเห็นได้แล้ว
เหลือ Revenant Yurei Hantu Onryo Onryo
ไหนมันจะเป็นยังไง dot projector
เดี๋ยวมึงเห็นมึงรู้แหละไอ้เหี้ยถ้ามึงเห็นอะเห็นแล้ว
เราต้อง
ยังไงก็รู้
เปิด vision ปะ
ไม่ต้องเปิดก็เห็นไม่เปิดก็เห็น นั่นไง
เออตะกี้เปล่าวะแบบ
ใช่
เออมัน ชื่อจะมองไม่ทันแต่เห็นแบบแบบอยู่
เออ แล้วนี่กูมีกล้องบนหัวให้กูลงไปเล่นให้ปะ
เฮ้ย
เชี่ยโกโป
ไอ้เหี้ยนี่อยากตายมาก
โกโปไอ้เหี้ย
หยิบอะไรไปดี
มันต้องไปคนเดียวป่ะใช่ไหม
เราไม่ได้เอาเทียนมา
เทียนเอามานะแต่กูไปวางไว้ในห้องโรงรถอะ จุดเราไปวางไว้
เฮ้ย น่ากลัวเหลือเกิน
เราต้องถือไว้หรือเราจับวางไว้ได้วะ
ตั้งทั้งตั้งทั้งถือลองดูแต่ถ้าถือมันก็จะเสียวๆหน่อยปะกลัว
Susan can you blow candle
เฮ้ย blow candle man
ซูซาน
มันต้อง alone ปะใส่
Alone ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกางเขน
อะไรอะไร
กางเขนไหม้แล้ว
อะไรนะปิดประตูปิดประตูปิดประตู
กางเขนกูหัก
มีกูมีอยู่กูมีอยู่กูมีอยู่
เห็นไหมเนี่ยกางเขนหัก
Power of Christ เห็นละเห็นละเห็นละ The Power of Christ มาไหม
อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว
อุ้ย
มันแห่
Yes ไหน
มันแห่ใส่หู
The power of Christ compel you
Fuck you man Where are you
Be gone you Satan creature
เดี๋ยวกูเสียสไตล์อยู่ข้างนอกคนเดียวเองเสียสไตล์อยู่ข้างนอกคนเดียวเอง
พวกกูจับลูกบิดประตูอยู่ เปิดเกิดอะไรขึ้นกูพุ่งไปช่วยพุ่งไปช่วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
ไหน
อะไรวะ
แม่งแห่ไอ้เหี้ยเมาส์สะบัดอะบวกเลย
วิ่งวิ่ง
ในห้อง
อยู่ในห้องมันอยู่ในห้อง
blow the candle โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก่อนมันอยู่สิ่ง
ลาก่อนเพื่อน
ใช่เหรอ อ่ะโอเคพีทกูว่านะ
อ่ะ
ได้
คำตอบแล้วไม่กลับ
เอาไป
ไปไอ้เหี้ย
กลัว
ไก่ปูเยอะ
ไม่ต้องโบรไอ้สัส
ทางไหนวะพี่
ทางนี้ไอ้เหี้ย
ไก่ปู
ใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้สัสโอ้ my god
ไปอะไรเงี้ย
ไปละลาก่อน
เฮ้ยกาแฟ
ครับแม่ง สุดเบลซ่า
ไอ้ยาสุสานยัดแม่
พบกับใครสิเหี้ย อยู่เลยใช่ไหม
ทำกางเขนกู
เหี้ย
ไม่ได้ตังค์
โอ้โหได้อยู่20ไอ้เหี้ย
ตอบถูกได้20 บาท
ทำ objective เดียวอะ
จับได้แล้วถือว่าสำเร็จละไปละ
ได้อยู่7 บาท
เชื่อไปจริง